กีฬาเช้านี้มาเริ่มกันที่ข่าวดีของแฟนกีฬาชาวไทย หลังจากทีมเลสเตอร์ซิตี้สามารถคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษมาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีในการก่อตั้งสโมสรครับ แฟนบอลเลสเตอร์ทั่วโลกโดยเฉพาะในเมืองไทยได้มีความสุขกันเต็มที่ครับ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเชลซีเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ไล่ตามตีเสมอสเปอร์สอันดับสองในพรีเมียร์ลีกไป สองต่อสอง ส่งผลให้เชลซีเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบแปด คะแนนอยู่ที่ เก้า ส่วนสเปอร์สเก็บได้ เจ็ดสิบ คะแนน มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงเลสเตอร์ห่างถึง เจ็ด แต้ม ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก สอง เกมสุดท้าย ทำให้สเปอร์สหมดสิทธิ์คว้าแชมป์แน่นอนแล้ว และเป็นเลสเตอร์ที่ก้าวขึ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ เมื่อ หก ปีที่แล้วนายวิชัยศรีวัฒนประภานักธุรกิจชาวไทยซื้อกิจการเลสเตอร์ทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพจากนายมิลานแมนดาลิชในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ ก่อนจะพาทีมคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพพร้อมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกเมื่อ สอง ปีที่แล้ว ภายใต้การคุมทีมของไนเจลเพียร์สัน ซึ่งเป็นทีมแรกของพรีเมียร์ลีกที่รั้งอันดับสุดท้ายของตารางในช่วงคริสต์มาสแต่รอดตกชั้น และในฤดูกาลนี้เลสเตอร์ภายใต้การนำ ของเคลาดิโอรานิเอรีกุนซือ
The, the people want
ชาวอิตาเลียนวัย
to continue to dream,
หกสิบสี่ปีนำทีมคว้า แชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ
and they start to enjoy.
หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีของการ ก่อตั้งสโมสร
But you know me, I'm a pragmatic man.
และครั้งแรก ในชีวิตการคุมทีม สามสิบ ปีของรานิเอรี โดยเลสเตอร์เตรียมฉลองแชมป์ในเกมเปิดสนามคิงพาวเวอร์พบเอฟเวอร์ตันในวันเสาร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ หักปากกาเซียนทุกสำนักครับเลสเตอร์ซิตี้ในปีนี้คว้าแชมป์ได้อย่างยอดเยี่ยม